ก็โยสแมนอยู่กับผมมาซุกเกอร์เกมมิ่งนะครับวันนี้ก็มาอยู่ใน map อะไรก็ไม่รู้เขาอ่านไม่ออกเหมือนกันอยู่ในห้องของอินโนโอเคนะฮะ
เดี๋ยวเราตอบ
<laughs> ก็อยู่กับปอนแล้วก็อินโนโอเคนะฮะหรืออาร์นั่นเองนะฮะไปครับ
โอเคครับ เย่ ต้องมีทุกคลิปครับถ้าไม่มีผมไม่ใช่ผมครับไม่ใช่คลิปคุณครับ
เหรอ เหรอ
อ้าวอุ้ยอะไรนะ
นี่อะไรอะมาอ่านว่าอะไรใจเย็นหนึ่งเก้า เนี่ย
ครับ
Chapter 1
ชัตเตอร์เดอะฟ้าอะไรนี่
ครับ นี่ครับ the first the
เอ้ยมันมีในเรื่องด้วย
heart นะ
เดี๋ยวมีเนื้อเรื่องด้วย
เฟซฟ้าเฟซพ่อ
police ตำรวจตำรวจทำไม
ขอบคุณ
มีคนโทรหาตำรวจ
โท แล้ว
แล้วก็
ไม่รู้ว่า แปลไม่ทันโทษที
อ้าว
อ๋อ
อู้อ้าว
ที่ไหนเนี่ยเสร็จแล้วไหมเนี่ย
ไม่ได้ครับ
เสกไปได้ไอ้นี่จะเสกอย่างเดียวเลยบ้า
<laughs> เยสเลย
เอาครับ อะไรล่ะให้ไป อะไรมันเป็นภารกิจอะไรครับให้ไปหาอะไร
เอ้ย อ๋อตอนนี้ยังไม่เกิดตอนนี้เป็นแบบเหมือนย้อนหลังอยู่อะ
เฮ้ย
อ๋อไปเข้าประตู อ้าว
ไม่ให้เดินดูนอกบ้านบ่เราเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอ
วัด เออ อะไรอาล่ะอามานี่
เนี่ย
เออเราเป็นตำรวจอยู่
อุ้ย
เปิดไฟฉายทำไมปอนนี่สว่าง
เนี่ยเหมือนเราเป็นตำรวจแหละ
เนี่ย เออมันยังไม่เกิดโรคระบาด
อะไร
เนี่ยไป ปอนเข้าไป
New Object
อ่า
อะไรอ่ะให้สแกนอะไรสักอย่างสแกนนี่
อะไร นี่ ให้คนเซียน
นี่อะไรนี่
เนี่ยเหรอ
หลบดิ
เนี่ยสแกนเนี่ยเหรอ
มึงเห็นชุดกูไหม
อ๋อไม่ใช่
กูใหญ่กว่ามึงนะเว้ย
ลงข้างล่าง
หลบ
<laughs> ดูยศ แลจ่า
อะไร
เนียวเจ็ดไอ
อะไรเทนเนอร์
อะไรวะ
มันบอกให้ enter journal อะไรสักอย่างเนี่ย
เอาเดี๋ยวขอ
มึงลองกด enter ดู
อ้าว
แปลแป๊บนึงเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวแปลให้
ไปไหน
ก็แปลภาษาให้
โอ้โห
รู้
ไปแล้วมึงเหี้ยอะไรอ่ะ
ไปอะไรสดๆเลยเนี่ยเร็วมานี่เอ้ยมันมีประตูอยู่นี่นี่ ไอ้อามาไม่ต้องแปล
อ๋อให้ไปกดอุโมงค์อุโมงค์
นี่ไอ้ก็เนี่ยอุโมงค์เนี่ยเปิดไฟ
อ๋อกูก็ลืมไปเอ้ยทำไมภาพมันสี
อาม่า
เอ้ยภาพมันสีเปลี่ยนเหรอ เอออ้าวเลื่อนช้าอ้าวเฮ้ย
โอ้
เอ้ย
นี่ไงเกิดแล้ว
โหอ้าว
อ้าว
ทางปิด
ถามปิดไหน
มึงกลับมาสิอาร์ตหายได้ไง
เอา
หาอาวุธหาอาวุธไม่มี
ขโมยเอาแต่
ไม่มีอาวุธให้
เฮ้ย
เนี่ยเดินตามทางที่มันบอกไป
เฮ้ยหยิบตะเกียงได้ปะ
เออหยิบได้ปะ
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ไม่ได้
เหมือนแหละเอ้ยแม่นมันดีว่ะ
เฮ้ย
อ้าวพันตังไป
มา
ข้างล่าง
ข้างหน้านี่ไปทางนี้
เฮ้ยทางโน้น
น่ากลัว เฮ้ยแล้วมันเสกอะไรไม่ได้นี่แหละคือปัญหา
สรุปนี่มันแบบอะไรกันแน่วะเนี่ยมา
แมทซอมบี้ เนี่ยจุดเกิดเหตุ เฮ้ยเสียงได้ยินเสียงไหม
ได้ยิน
อาร์ตดุนศพพ่อมึงนี่
เย็นเลยอะไรเงี้ย
<laughs>
ไปหาปืนเหรอ
หาทางเนี่ยเจอมานี่
โอ้นี่ไงอุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ เยฟไมเคิลเจสันตึงตึงโอ้โอ้
เอ้ยมึงรอจ่าด้วย
รอจ้า
กูเหนื่อยแล้ว มึงไปไหนกันแล้ว <laughs> มึงรอกูด้วยดิ
เนี่ยเจอมานี่ไออาร์ตอ้าวอาร์ตอ่ะ
นู่นนู่นนู่นแม่งวิ่ง
มานี่เจอทางแล้ว มันเป็นอะไรอะร้อง โอ
อะไร Don't open the coffin อย่าเปิดอะไรสักอย่างเนี่ยไอ้
เดอะ
coffin เนี่ยคืออะไรไม่รู้
ไปแล้วดูไออาร์ตดู
แม่งเดินชนกันได้ด้วยนะแม่งเดินทะลุกันได้
เหรอใช่เหรอเออว่ะแจ๋วแจ๋ว ส่วนแล้วที่โหลดแมปแม่งโหลดนาน ไปทางไหนวะแยกทางกันเหรอ
ไม่ต้องแยกเดี๋ยวก็หลงกันหรอก
ไม่ก็ทางเดียวกันนั่นแหละ
เออทางเดียวกัน หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะเฮ้ยไม่ใช่เออคนละทาง
มากลับมา
เออคนละทาง
มากลับมา
เอ้า
กลับไปดิกลับไป
เออทางนี้ตันทางที่กูมาตันเหรอ
อ้าวตันเหรอทางนี้ก็ตัน
กูก็ตัน
เอ้าอ๋อเอ้ย
ต้องไปทางนู้น
มาจำได้ป่ะที่มันบอกให้เปิดอะไร เนี่ยกูได้เอา
มันบอกว่าอย่าเปิด coffin แล้วอย่างนะ coffin คืออะไรไม่รู้แปลดิ
เอ๊ะ
COFFIN อ่ะ
เอ้ยแป๊บนึงกูแล้ววะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะแล้วมาไป นี่อ่ะคือมาแล้วเขาเรียกอะไรอะ นิวภารกิจใหม่อะไรอะ
ขึ้นลิฟต์
ขึ้นลิฟต์ไป10 20 30 40ผมอยู่นี่ ค่ะ ในมืออะไรไม่รู้
เฮ้ยทำมันสั่นจังวะ
ไม่ใช่ไม่เหมือนในเดฟเฟรนะที่มันตดไอ้ที่อาร์ตตดในลิฟต์อะ <laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ยละโอ
โอ้ย
อะไรวะ
ลิฟต์ตก
ใครตดเอ้ยอามึงตดลิฟต์พังเลย
เออ อากาศจะลอยตัวในที่ต่ำ
<laughs> อากาศลอยตัวในที่ต่ำ
แม่งใช่เลยเนี่ยใช่เลยอ่ะ
เออไออาร์ตตดไอ้เหี้ย
อาร์ตตดตรงเนี้ยเลย ออกมา
ตัวอะไรกูไปฮะจะวิ่ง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 
แล้วไหนเจอซอมบี้
เฮ้ยวิ่งได้แล้ววิ่งได้ปะทำไมมึงวิ่งเร็ววะ
ไม่ได้
ได้บ้าอะไรแม่งยังเหมือนเดิมเลย
เออ
กระโดดกระโดดกระโดด
เอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
โอ
อุ้ย้
ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอะไรนะอะไรอีฟ
ผมรู้สึกครับ
โอ้ย
It was
กูยังไม่เห็นน่ากลัวอะไรเลย
with take
โอเค อ๋อ
with a take
ผมกินนะ
ต้องเพราะว่าต้องอะไรมาใส่อะไรจ้ะ
ให้เทคอะไรสักอย่างให้หยิบอะไรสักอย่าง
แก๊สเหรอ
เออเอาไหนหยิบขวดมาฟาด
แก๊สรั่ว
หยิบขวดมาปะ
ฟาดหน้ามึงอะอาร์ต
เฮ้ยประตูเปิดไม่ได้เฮ้ยไปหาทาง
ไปทางนี้ไปทางนี้
เอ้ย ตะเกียงล้ม
จ่าครับมานี่เราจ่านี่ไง จ่าผมเจอแล้ว
ระวังระเบิด
อะไรอะ เออ
หมอบเร็ว
ไม่ใช่อะไรอะ
กูกดเลยแล้วกัน อ๋อเนี่ยมันให้หาไอเนี่ยอีกอันนึง
อยู่ห้องหนึ่งแน่เลย
ไปหามาดิ
หาไปหา
ไปเจอที่ตีนว่ะ ไปแก้ที่ตะเกียงอ่ะ
อาร์ตมึงหาดิมึงชอบเตาะ
อะ
เกียงไปแก้เกียงเยอะไป
ด้วยอ่ะ
ไหนตะเกียงไหน
อะไรเหลี่ยมๆ
นี่
ตะเกียงเออเหลี่ยมๆเรียงกันอยู่
นี่มันกระป๋อง
ไม่ เราก้ม
ตะเกียงไหน
อะไรเอาไอ้ห่ามันรอยเปื้อน
อะไรเหลี่ยม
ไออาร์เมนแตก
อันเนี้ยเมื่อกี้
นะ
อันเนี้ยอะไร
ไอ้บ้า
เฮ้ยไอ้ห่านั่นมันพื้น
กลับมาเป็นเหมือนเดิม
เออ
นึ่งสามเณรฟักไปบวช
แม่งเอามาแล้วนี่หว่า
ใช่ปะ
เออไอ้ฟัก
เออใช่ใช่
ใช่
ไปเลยบางหาพี่เหรอ
มึงกับปังฟาดหัวมึง
ไออาร์ตดูยศกูด้วย
เดี๋ยวน้อง ย
ยศอะไร
ศอะไรเสื้อดำไปสัก
ฟักเจอเหรอ
เจอแล้วเนี่ย
ปากกระป๋อง
<laughs> ดูรอจ่าด้วยดิ
เนี่ยไม่ต้องถามว่าเสียงใครอยู่ข้างๆเสียงเพื่อน เอาเปรียบเอาอะไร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 มึงอะไรของมึงเนี่ย
เอ๊ะ
อุ้ย
เอ้ย อุ้ยไม่เห็นน่ากลัวเลยพวกกระจอกอ่ะ
เอาเฮ้ยประตูเปิดไงโอ้ย
อุ้ยเหี้ยแม่ตาย
เฮ้ย
แม่มึงตาย
เนี่ยพวกมึงกลัว
ไอ้อ่านดิอะไรอ่ะ
ไอ้
ให้อาร์ตอ่านให้อาร์ตอ่าน
อะไร
เนี่ยครับเลียครับเลียเขาเก่งเลียเขา
อะไรมันบอกว่า
ฮะ
เก่งเลียเขาเก่งภาษาอังกฤษ
บูแชริง
มันบอกว่าน้องอาร์ตนะเจี๊ยะวันนี้น้องอาร์ตได้เจอกับผีแล้วนะ
โอเค กลัว มันบอกกลัวกลัวแล็กดอร์กลัวตายของจริงอ่ะ
ไป
ด่าเลยให้เดียเลย
เดี๋ยวมันไอสัตว์มันไล่เกรดหนึ่งอังกฤษ
โอ้ยเหี้ยเกินเลยควาย
ถูกเกรดหนึ่งกูไม่ได้เกรดสี่
กูไม่บอก
ไปช่างแม่งเถอะไป
โถนี่เกรดสอง
โอ้ยเหี้ยกูได้
อาร์ตเกรดอะไร
เออแล้วมึงแก้กิจกันยัง
74 74แต่
โอ้กูแก้กันมึงอะไม่ไป
มึงมาคุยอะไรข้างๆ
เมื่อคุยมาเดี๋ยว
วิทยุ โย
วิทยุ
ไมเคิลเจสันด้วย
Live in the wind
ฟังดิ ไมเคิลเจสัน
ไอ้เหี้ยเพลงไมเคิลแจ็คสันนี่เสือก
ไอ้ดีเดียวก็รู้แล้ว
อุ้ย
อะไรปอน
เอา
อุ้ย
อะอะไรอาร์ตอะไรปอน
อะไรไอ้ปอน
กูนั่นไอ้สัตว์เอาเสียบ
กูไม่กลัวเว้ยถ้ามากูกระโดดขอโต้งเลย
มันไม่มีแฉลงให้แล้วมันจะตียังไงนะ
แต่ผีมามึงมาเลยกูไม่กลัว
เตะแม่ง
มาร์ค
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว
นี่ไง
อะไร
นี่ไงเรียบร้อยเปิดแล้ว
กระโดดพ่ออาร์ดีกว่า สตาร์2อะไรอะไร
ตาสองอ๋อให้ไปเปิดห้อง
กู
อ๋อเปิดเพื่อให้ดิฟเปิดใช่ไหมช่วยกันหา
เออไม่ หาห้อง
หาอะไร
หาอะไร
เดี๋ยวหาแต่พวกมึงเนี่ยพวกมึงอะอยู่ไหนกัน
หาอะไร อยู่ตรง
ไอเอ
อ๋อ
อ๋อ
เฮ้ยมาร์ค
ลิฟต์ เนี่ย เจอละ กดเนี่ยเดี๋ยว สตาร์เดอะลาเกตไอทอ
จีเนอรัลจีเนอเรเทนจีเน
เจเนอรัล
เฮ้ยเอ้ยกูเจอแล้วเจอแล้วกูเจอแล้วใช้งานเรียบร้อย
อโทอะไรสักอย่างเลยอะ
เรียบร้อยไปตรงที่ลิฟต์
ไปละ ตรงไหนอ่ะกูอยู่อะไรเนี่ยเฮ้ยฮัลโหลจ้ะ
ฮัลโหลไป
หลัง
เออไป
กูไปแล้วกันปล่อยมัน
ไอ
เออเอาไป
<laughs> เอาโอ้ย
โอ้ยเดี๋ยวโดนประตูหนีบหรอก
ลิฟต์นี่ตูด
ได้เหรอ
ตูหนีบ
ทำอะไร
อ๋อเมื่อกี้แบบมือไออาร์มมันตดใส่ลิฟต์แล้วลิฟต์มันขัดคอนไง
ดูกูให้
อ๋อ
อ่ะกูให้
โอ้ยเอาอีกละ
โอ้ย
กูแนะนำ
อาร์มมึงตดอีกแล้ว
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ ไปทางไหนวะ
นี้ก่อนเลย กว่าเราไป
The area
แม่งก็เหมือนให้หาทางออกไงล่ะ
เออ
เออ
อ่ะไอเหี้ยทันเดียวกัน เปิดได้ไม่ได้
มันสว่างจังวะ
เออสว่างแล้ว
เฮ้ยโอ้
กูอยากได้ปืนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่มีอะไรนะครับตอนนี้
โอ้มัน
ขอโทษด้วยครับ
อ้าวเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เอ้ยทำไมมันกระตุกวะ
แถวข้างล่างเฮ้ยลงไปข้างล่างเลย
หาโดนไปสักกระตุกไว้ว่าง
ใช่เหรอ
ไวรัสไอ้หมาอ้วนเข้าเซิร์ฟไงกระตุก
ไม่ได้
<laughs> ไปแล้ว นี่ไง
อ๋อ
ขึ้นมาตามมานี่ นี่ไง
ไอ้ฟู
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ไอ้ฟูเพื่อนบอกไม่ง่ายมันเลยไม่มา
ไปคุยกันตรงนู้นไปคุยกันตรงนู้น
ทำไม
เฮ้ย
หา quest ดิ quest มันอาจจะเนี่ย quest ขึ้นแล้ว
เนี่ย ไปทำจริงดูโอเพ่นดอ
open เปิดประตูอะไร
บางครั้งอะไรเปิดประตูอะไรอย่าง
ฟู ตัวของบ้าน
เอ้ยอะไรเปิดอะไรอย่างอะไรไม่ได้
ยกของออกไม่ได้
ไม่ได้ไป
บางครั้งก็ต้องใช้อะไรสักอย่างเลยเพื่อเปิดประตู
ใช่อะไร
เฮ้ยแฉลง
ไหน เออ
นะเฮ้ยกูเหรอ
เนี่ย
แรงใครเก็บอ่ะหาเก็บนะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวอ๋ออะไร
ลบลบเดี๋ยวกูฟาดหน้ามึง
ขโมย
<laughs> ฟาดหน้ากูด้วย
ว่ามึงไงครับเร็วไอ้
มันติดแต่มึงค่อยๆดิ
โอ้ย
นี่ไงอันเนี้ยแหละ
บ้า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาไปเอาเลยอะไร
เอาหลบดิเฮ้ย
เนี่ย
ไหนมึงโอ้
กู ว่าข้างล่างนะกูว่าเขาให้เปิดข้างล่างนะ
ย ไม่สนกูเปิดข้างบนเดี๋ยว
นี่เหรอนี่อ่ะ
นี่ยาโหก็ตอบแม่งเลย
นัด เอาข้างล่างมันก็ประตูแบบนี้แหละ
ข้างมึงดิเปิดข้างบน
ตาม
ไอ้เหี้ยสมมติของมันอยู่ข้างล่างจะทำไงอะ
ทะเลาะกันละ
ไม่ยางมันดิไม่ได้เรื่องของกูนี่อ่ะ
ทะเลาะทางเจี้ยอะไร
เนี่ย
แคว
เฮ้ยกูอัดคลิปอยู่นะมึงทะเลาะกันมึงเปรี้ยวมาก
เฮ้ย เฮ้ยลงไปมึงอะลงไปเลยไอหัวหน้าไป
อาร์ต
หัวหน้าไปก่อนเลยครับ
คุย
ไออาร์ตเปิด
ไป
ถีบตุ๋ยอาร์ตมึงจะไปไหมไปมึงจะไปไหมอ้าวไม่ไป
อะไร
เอ้ย
ไอ้เอ้ย
ลวง ปุ๋ง
ลวง
มาเร็วๆ
เอามาแล้ว
อะไรอ๋อ
มืดละ
มาให้ลงมาซักผ้า
น้ำท่วม
เย่น้ำท่วม
ซักทีใหม่
อาดินน้ำดิ
เย่เฮ้ย
ทำไมไปไหนแล้ว
เดินได้ยินเสียงแล้วว่ะ เอ้ยว่าไปพอไปด้วยกันเถอะอย่าหลง
เฮ้ย
ลำโพงเปิดลำโพงเลย จะได้ยินด้วย
มีเสียงแจ๊ะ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 ด้วย
เอ้ยเฮ้ยแจ๊จ้าเลยไปไอเดียมันทำแจ๊จ้า
อะไรไม่ใช่
แค่เดียบอกดิ ไอเดียไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวยังอยู่กูบอกให้มันเงียบ
อ๋อ โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ย
เย็ดแม่ เย็ดแม่
ไม่กล้าตกใจเลยแค่นี้แค่
เออ
เฮ้ยมึงห้าวโยนเหรอมึงเงินมึงห้าว
อาร์ตแม่งแกล้ง
ว่าเกือบแม่งตายตายกูไม่ไปรับด้วย
เนี่ย เจออีโต้
แล้วเรา โตฟันหน้าฟันหน้าฟันหน้า
เอาอีโต้ไปมันไม่ใช่อีโต้
ไปดิไป
นี่ปะ
ทำอะไร
ประตูนี้มันเปิดได้ไม่ใช่หรือ
ไม่ได้นี่
มันมีไอเนี่ย
เฮ้ยอย่าบังดิเอาเอา เอา
เอาเราเอาเข้าไปอ่ะ
เอา เอาเดี๋ยวนะ
เอามาเอามาเอามา
ไม่ใช่หรอว่าไปอีกทางหนึ่งนี่ปะข้างหน้าเราอ่ะไปดิ
เออเนี่ยข้างหน้าเนี่ยแม่งไม่มีที่เปิดนะไอ้ตู้แม่ง
ไอ้ยา
ถ้ามีประตู
เกะกะว่ะ
นี
เอา
่
ไม่ได้
ใช่ปะ
เอา
ไม่ได้ ว่ากลับทางเดิมอ่ะ เนี่ย
นี่ไงนี่ด้วยไงนี่ด้วย
หัวหน้านะ
เปิดมาก
เปิดให้หมด
เปิดมาก
ไม่ได้กลับ
เปิดเปิดเปิดไหมเปิดนะไปกลับทางเก่าเออว่าไม่ก็กลับทางเก่า
ทางเก่า งานนี่ใช่
อันไหนก็ได้จิ้มจิ้มอยู่
เนี่ยเปิดเรียบร้อย นี่ไงแฉลนนี่ไป
มึงเกิดในแคมป์ ไปเอาไปฟาดไม้กลับที่เดิม
เอาไปก่อนเลยเอาไปก่อนไออาร์ตมึงเอาไปให้อาร์ตเอาไป
กลับไปกลับไป เอาไปสิ
โอ้ทำไมต้องกูเนี่ย
เอาก็มึงอยู่หน้า
เอาไม่ได้เหรออย่าบังเอาถอยดิ
บางนี้เนี่ยอะไรกูอยู่นี่มึงบ้าปะเนี่ย
คลิปนี้อาจจะมีการหยาบคายเยอะแยะ
นี่ไงนี่เนี่ย เอ้ยเป็นไงนี่เหรอเนี่ย
ก็งั้นนี่ไง
อันนี้ใช่ปะ
ใช่ปะ
หรือว่าอะไรเอ้ย
งานนี่ปะ
อีกห้องนึงอีกห้องนึง
ไอ้ห้องหนึ่งดิ
อีกห้องนึง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไม่ใช่
เยอะตัวฟ้าแบบ พยายามจะของเขา
ไป
โอ้ดิ
ทำอย่างนี้
โอ้ย
ไปกลับบ้าน
กลับบ้านตัวกลับบ้าน
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงในเกมเลย
อะไรอ่ะอ๋อรอคน
เกมมีเกมไม่เยอะ
โอ้
เย้กลับบ้านเอ้ย
โอ้ย ฮัลโหลทุกคน
โอ้ยทำไมเดินช้าอ่ะ
เนี่ย
เฮ้ยปืน
ไอ้เหี้ย
เอ้ยปืนเอาปืนมาให้กู
มันมีอีกอันนึงข้างหลังอ่ะ
ไอ้เหี้ยมีเอ้า
อ้าวอะไรอ่ะ
chapter 2
เนี่ย
มา
ใช่เหรอ
ข้างหน้า
เดี๋ยวเพิ่งดิรอก่อน
นี่ไงแบงค์ไลบรารีไงน่ะ
แต่นี่อะ chapter ครับอย่าไปต่อ chapter หน้าครับก็ bye bye ครับ see you เลย see you see you เลยทะเลเจอเปิดครับ bye bye ครับ